ไปดูติดตามไปติดตามเรื่องของตัวสถานการณ์น้ำที่ส่งผลต่อถนนอีกครับ ที่อำนาจเจริญนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมเนี่ยส่งผลให้ถนนทรุดตัวกว่า สิบ เมตรครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุฝนที่ตกกระหน่ำลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ถนนระหว่างหมู่บ้านนะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยเกิดชำรุดทรุดตัวยาวกว่า สิบ เมตรครับ นายเทพรัตน์ตันตยานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนางคณิษฐาแห่งธรรมหัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดอำนาจเจริญและนายณัฐกรนอนินนายอำเภอลืออำนาจลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุถนนสายบ้านน้ำซับหมู่ที่ห้าซึ่งมุ่งหน้าไปยังบ้านแมดหมู่ที่เก้าตำบลแมดอำเภอลืออำนาจนะครับเกิดการชำรุดทรุดตัวเนื่องจากมีปริมาณน้ำของน้ำฝนนะครับที่ตกหนักหลายวันติดต่อกัน ส่งผลให้มีปริมาณน้ำจำนวนมากขังตามพื้นที่ดอนและพื้นที่สวนไร่นานะครับจนเอ่อล้นก่อนจะไหลลงมากัดเซาะถนนทำให้ถนนเกิดทรุดตัวลึก หนึ่งจุดห้า เมตรยาว สิบเอ็ด เมตรและกว้างถึง สี่ เมตรครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทางอบต.แมดได้นำแผงเหล็กกรวยยางมาวางกั้นบริเวณที่ถนนทรุดตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้สัญจรไปมาและให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัญจรหรือหากมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางนะครับก็ให้ใช้ด้วยความระมัดระวังเนื่องจากถนนที่ใช้สัญจรได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นครับ
สำหรับถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนสายรองเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้ไม่นานค่ะยังอยู่ในระหว่างประกันสัญญาของบริษัทพาทิตคอนสตรักชั่นซึ่งทางอบต.แมดค่ะก็ได้แจ้งให้บริษัททราบแล้วนะคะในเบื้องต้นและบริษัทเองค่ะก็แจ้งว่าจะเข้าทำการซ่อมแซมทันทีหลังจากที่หมดช่วงหน้าฝนโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะก็ได้ย้ำกับนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นนะคะให้เน้นย้ำการประชาสัมพันธ์เตือนพี่น้องประชาชนค่ะให้หลีกเลี่ยงการใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้นะคะและทำป้ายแจ้งเตือนการใช้รถใช้ถนนเป็นระยะระยะจัดหาไฟส่องสว่างมาติดตั้งชั่วคราวค่ะแทนเสาไฟส่องสว่างที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ต้นเดิมนะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืนอีกด้วยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวทางผู้รับเหมาเนี่ยพอหมดช่วงฤดูฝนหรือว่าฝนหยุดตกก็จะเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมก็ถือว่าเป็นช่วงดีของชาวชาวบ้านเพราะว่าการสร้างถนนเนี่ยยังอยู่ในประกันอยู่เดี๋ยวเขาจะลงอาจจะลงมาทำการปรับปรุงให้คืนสู่สภาพปกติครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันไปก่อนนะคะ